สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม FIFA 14 Mod FIFA 17 นะครับ บน Android เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ PP SSPP นี่ครับ FIFA 14 แป๊บหนึ่งโหมดมันก็จะมี 4 โหมดนะครับ เริ่มแรก Home Play อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะครับ นี่ Customize เหรอ อ่านไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเข้าดูนักเตะดูเลยนะครับ นักเตะมันอัปเดตใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู แต่เสื้อมันยังไม่ได้อัปเดตนะครับ นี่นะครับ แมนยูก็มีสลาตัน อิบราฮิโมวิช อองโตนี่ มาเซียล เฮนริก มาคิตยาน แองเดอร์ เฮเรล่า ไมเคิล คาริก พาวพาวบา เดริบิน คริส สมอลลิง ฮะ ไบยี่ ชื่อ เดี๋ยว เอริก ไบยี่นะครับ ถ้าผมอ่านผิด ถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ใช่แฟนแมนยู อันโตนิโอ วาเลนเซีย แล้วก็ดาวิด เดเคอา ตัวสำรองนะครับ ตัวสำรองมี อ้าว มีลูกชอ เดี๋ยว มีลูกชอ มีเจสซี่ ลินการ์ด มีเวรูนี่ มี เอริยอง มีมาตา มีเฟรนี่ มีแรดฟอร์ด มีชวายสไตเกอร์ มีโรเมโร โอ้ย เดี๋ยว มี มันดูยากจังวะ นี่ใคร ชไนเดอริน โอ้ย ชไนเดอริน แล้วก็มีเดเมียน แล้วมีโจน มี มาคอสอะไร มาคอสโลโฮนะครับ มันมีเมมฟิสเดปาย อะไร โอ้ย มือบัง อันนี้ก็จอห์นสโตนหรือใช่หรือเปล่าวะ อ้าว ผมก็ต้องขอผ่านเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูทีมต่อไปเลยนะครับ เชลซีแล้วกัน ทีมที่ผมเชียร์นะครับ เอ้ากดผิด เสื้อยังไม่อัปเดตนะครับ ยังเป็นฤดูกาล 2014 อยู่เลย มีดิโอโก้ คอสตา มีเอเดน อาซา เปโดร โรดริเกส มาคอส อลอนโซ เอ็นโกโล กองเต้ เนมันยา มาติช วิกเตอร์ โมเสส กาลิเคฮิล เซซ่า อัสปิลิกวยตา ดาวิด ลุย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตำแหน่งก่อน ตำแหน่งไม่ถูกนะ ผู้รักษาประตูเป็นทิโบกูตัวนะ ตัวสำรองมีจอห์นเทอร์รี่ วิลเลียม ชาโลบา ตัดชิก มิเกล ฟาเบกัส บาชวยยี่ ใครวะ เดี๋ยว อะไรอันนี้ผมไม่รู้จักนะครับ เบโกวิช อิวานโนวิช ฟานกิงเกิล เคอร์ซูมา แบ็กแมน ใคร เคนมั้ง แต่คนละเคนนะครับ ไอน่า โซลันเก้ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ คอนลิน <laughs> มั่วแล้ว เดี๋ยวดูบาซ่าดีกว่านะเดี๋ยวเปลี่ยนลีกก่อน เปลี่ยนลีก ไหนวะ เดลิก้า ลิก้าสเปน ดูมาบาซ่ากับมาดริดนะครับ อ้าว ผมชอบกดผิดตลอดเลย ผมอยากให้เสื้อมันอัปเดตมากเลยนะครับ เนย์มาร์ ซัวเรส เมสซี่ อิวานาคิติช เนสตา เซอร์จิโอ จอร์ดิโอบา มาเชลโน ปิเก้ โรเบโต เทอร์สเตเกน ตัวสำรองผมขี้เกียจดูนะครับ ผมจะไม่ดู ไหนว่าเรอัลมาดริดอ้าว โอ้ เห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมขอดูเสื้อใหม่ดิ สีส้มสีขาวดิ มี โรนัลโด เบนเซม่า เบล โคส คาเซมิโร่ โมดริช มาเซโล เซร์คิโอ รามอส เปเป้ คาวาคาว นาบาส นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธี ติดตั้งแล้วก็วาง OBB นะครับ เดี๋ยวแอปที่เราต้องมีก็คือ2แอปนี้นะครับ MEGA ไว้โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์2ลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์ MEGA แล้วก็ลิงก์ MediaFire นะครับ ถ้าลิงก์ MediaFire ผมก็แนะนำให้ใช้แอป UC Browser นะครับ เนี่ยครับ ถ้าคุณจะใช้ เอ้ย ถ้าคุณจะ โหลดลิงก์ MediaFire นะครับ แต่ผมโหลดลิงก์ MEGA มา ผมเลย มี MEGA แล้วก็ต่อไปแอปแตกไฟล์ของเรานะครับ ZArchiver 3 แอปนี้หาโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ 3 แอปนี้ เปิดนี่ออกไปก่อน ให้เปิดมาครับ เดี๋ยวผมมานะแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ เมื่อกี้ผมไปนี่แป๊บหนึ่ง ผมโหลดมาไว้ใน MEGA ใช่ไหมครับแม่ก็ให้ เลื่อนหาคำว่า MEGA นี่นะ MEGA แล้วก็ MEGA ดาวน์โหลด นี่ครับคุณก็จะเห็นสามอันนี้นะครับ เป็น Data แล้วก็เป็น APK แล้วก็เป็น OBB นะครับ Data ใช้ประมาณ2เมกะไบต์นะครับ APK ใช้ 16 เมกนะครับ OBB ใช้เกือบ OBB ใช้ประมาณ1กิกนะครับ ตีเป็น1กิกเลย นะครับ ให้คุณแตกไฟล์ OBB มาก่อนเลยนะครับ ให้แตกไฟล์ก่อนเลย เมื่อแตกไฟล์เสร็จก็จะได้อันนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปแตกไฟล์ Data นะครับ ถ้าแตกไฟล์2ตัวนี้ พร้อมกันไฟล์ก็จะวางทับกันนะครับ ไฟล์ก็จะทับกัน เข้าใจไหมครับ เมื่อคุณแตกไฟล์ OBB เสร็จให้คุณ ย้าย กด Copy แล้วกดตัดก็ได้นะผมจะพูดตัด แล้วก็มาที่ SD card แล้วก็ไหนว่า Android เฮ้ย Android อยู่ไหน โอ้ Android แล้วก็ OBB นะครับ ปึ๊บ มาแล้วก็ กดวางเลย กดวางเลยนะครับ ผมจะไม่ขอกดวางนะเพราะว่า มันจะนี่ มันวางนานนะครับ ต่อมา ให้มันที่ MEGA เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอลบออกก่อน ต่อมาให้เป็น Data นะครับ ให้แตกไฟล์ Data กด หนึ่งครั้ง แล้วกดอันที่สองเลยนะครับ แล้วก็รอแตกไฟล์ แป๊บหนึ่งครับ ผมอัดคลิปด้วยก็เลยนานนิดนึง มันกระตุกนิดนึง ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับเมื่อแตกไฟล์เสร็จก็จะนี่มาแล้ว ชื่อเหมือนกันกับ OBB เลยนะครับ ได้ให้เรากดค้างไว้ กด Copy แล้วกดตัดก็ได้ครับผมตัด SD card แล้วมาที่ Android คราวนี้จะไม่ใช่ OBB นะเป็น Data นะครับ นี่ครับ แล้วกดวางเลยนะครับ อันนี้วางแป๊บเดียวนะครับ มันไม่เหมือน OBB OBB มันจะวางนานนะครับ ผมก็เลยไม่วางให้ดู เมื่อคุณวางเสร็จแล้ว มาติดตั้งเลยนะครับ ให้มาติดตั้ง APK นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะติดตั้งใหม่แล้วกันนะครับ ทั้งหมดเลย ติดตั้งดี แป๊บหนึ่งครับ มานะครับ ติดตั้งเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นรูปหน้าตาแบบนี้เลย แล้วกดเปิดเข้าไปเล่นตามสบายใจเลยครับ เอาไม่ได้จะเข้าไป ครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเพื่อจะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บาย